พี่ชาก็ตื่นแล้วนี่
ง่วงนอน
โอ้ย โอ้ย อรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันที่ 7ของที่แทนซาเนียตอนนี้เป็นโรงแรม สบายๆคืนเดียวครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไป เข้าป่ากันทุกคนแล้วก็ยังใช้ ชีวิตหรือกิจกรรมกับชนเผ่าอีกประมาณ7วัน เดี๋ยวค่อยติดตามแต่ก่อนหน้านี้ทุกคนพี่อยากให้ดู เขาพี่ชักนอนอยู่ข้าง7วันนี้แทบจะไม่ได้อาบน้ำเลยก็คือเพิ่งได้อาบเมื่อคืนนี่เอง ดูให้ดูหน่อย เป็นไงบ้างดูหนวดดูเคราพี่วิทย์ หน้าก็ไหม้แดงกำนะจมูกแดงปัดนะ ไอ้แถวนี้คงไม่กลัวนะไอ้แถวนี้รกเป็นลิงนะ ดูปากโอ้ย ปากก็แตก หิมะมันกัดทุกคนดูหน้ามองเลยโอเคเดี๋ยวพี่วิทย์ขออนุญาตไปหยิบของกัน
พี่วิทย์มีข่าวดีสุดพิเศษมาบอกไอรอนเทคเตรียมความสะดวกสบายให้เพื่อนๆแล้วนะครับ สามารถมาที่โชว์รูมไอรอนเทคทุกสาขาทั่วประเทศ มีสินค้ามากมายกว่า100รายการ มีพนักงานคอยให้คำแนะนำและบริการอย่างใกล้ชิด แล้วพบกันนะครับ
คือตัวนี้ เดี๋ยวพี่วิทย์จะเอาตัวนี้ครับไปเก็บหนวดเคราที่มัน ฮึดเลยให้เกลี้ยง จมูก แดงจมูกแดงบวมนะความเย็นมันกัดทุกคนขนาด เนี่ยแถวเนี้ยไหม้ หมดเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปโกนหนวดกัน ตามไปครับ โอเคไม่รู้ทุกคนจะเห็นนะ หนวดยาวมากเลย นี่คือ7วันที่พี่ไม่ได้โกนเลยนะทุกคน7วันไม่ได้โกนหนวดแล้วก็ได้ ไม่ได้อาบน้ำเลยทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าไปแค่2ครั้ง มัน ไม่เหม็นไม่อะไรเลยเสื้อผ้าเลยแต่ว่าในร่างกายพี่วิใช้ เสียงมันจะแอคโคจะกล้องหน่อยนะเพราะว่าอยู่ในห้องน้ำแบบ ก็พี่วิจะใช้ทิชชู่เปียกเช็ดก็พออยู่ได้นะอากาศหนาว หนาวก็หนาวหนาวทรมานจะดูเองจมูกพี่วิไหม้เลยโอเค ตัวนี้จะเป็นเครื่องโกนหนวดของ decakila ครับตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่พี่วิเคยใช้ไปจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นปัตเตอร์เลียนแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องโกนหนวดถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับลองเข้าไปดูที่ decakila อันดับแรกของคุณภาพแต่ราคาไม่แพงครับทุกคนราคาถูกกว่าที่คุณภาพให้มาพี่วิการันตีลองไปหาซื้อกันดู ไป ข้างในเป็น เลื่อนลงมาก็จะมีปุ๊บไปเชือกหล่นไปเอ้ยไม่ใช่เชือกไอ้ที่ชาร์จสายชาร์จหล่น ก็ในกล่องก็จะมีถาดไว้นี่ครับทุกคน แล้วก็ เนี่ยมีสายชาร์จแบบ เป็นพอร์ตอย่างนี้อันนี้คือ ออกมาก็คือจะเป็นพอร์ตเฉพาะของตัว ที่ชาร์จนะครับสายไม่ห้ามหายนะไม่ต้องไปหาซื้อค่อนข้างน่าจะยาก โอเคแล้วก็แบตเตอรี่ที่วิชาร์จไฟมา ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นสามหัวอย่างนี้ แล้วก็ที่พี่วิทย์ชอบอีกตัวก็คือตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้คือตัว กันจร เพราะพี่วิทย์ไว้หนวดไว้เคราให้เหมาะ character X-Men เนาะก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้ด้วยพี่ว่ามันเหมาะดีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว หัวที่ไว้สำหรับเก็บหนวดเก็บไอ้ เคราที่มันตื้นๆนะ ที่มันไม่ใช่แบบเป็นยาวเป็นเส้นผมนะทุกคนตัวนี้ไม่ใช่ปัตเตอร์เลียนนะตัวนี้เป็นเครื่องโกนหนวด ลองดูมา เห็นไหมลูกเล่น แล้วก็เวลาชาร์จก็ชาร์จตรงนี้ครับ ชาร์จตัวเห็นไหมเสียบสายของพอร์ตเฉพาะครับ พอเราไปครับ กดปุ่มสวิตช์ตรงนี้ ดับเปิด นะง่ายๆไป เนียนเลยทุกคน ผิวเนียนเลย แต่หน้าไหม้นะทุกคนไม่ว่ากันนะ อ๋อไม่เจ็บจมูกมากทุกคนไหม้เหมือนกันหมดไม่ต้องห่วง น้องมันเหมือนเนี้ยที่จมูกเนี่ยแดงปัดเลยขึ้นเม็ดเลย โคตรนายก็หน้านั่นเลยโอเค นี่ก็ ดีมากเลยทุกคนแล้วมัน หนวดเวลาเราโกนแล้ว เส้นขนมันเส้นผมเราเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่อย่างนี้ เนี่ย เข้ามาอยู่ตรงนี้ฝาครอบเนี่ยกดออกได้แล้วเทสะดวกดี เห็นไหมแล้วก็ใส่กดต่อ อันนี้ไม่กล้าโกนนะเดี๋ยวไปดูตรงนี้มาลองแก้มต่อ ถ่ายปื้ดๆแล้วมารูปใหม่ เนียนกิ๊บทุกคนโอเค ได้เข้าท่าดี อันนี้สำหรับเก็บ รอบๆใบหน้าอย่างเงี้ยถ้าหนวดตรงนี้ต้องการจะโกนก็โกนได้นะถ่ายพืชหายเลยแต่พี่วิต้องเลี้ยงไว้ โอเคสวยงาม ลองใหม่ดิ มันเหมือนนวดหน้าในตัวทุกคนมันมีแรงสั่น โอเค อันนี้แหละทุกคนสนใจ นี่แล้วก็พอโกนไปแล้วก็กดเปิดฝาครอบหัวออกมาแล้วก็เอาไปทิ้ง เศษหนวดก็จะออก แล้วก็ใส่ต่อก็ เสียบเข้าไว้ จบแล้ว สนใจ อยากได้เครื่อง อุปกรณ์ดูแล สุขในผิวหน้าของเรา ก็คือนี่เลย decakila ไปจัดกันครับพี่วิทย์พกมาจากที่กรุงเทพง่ายๆน้ำหนักเบาโหลดลงเครื่องได้ต้องนี่เลยdecakilaครับจัดไปครับ